Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้เรายกกองทัพสัตว์มาเล่นที่สวนสาธารณะ โอ้ ดูสิ บรรยากาศวิวดีสุดๆ ตรงนู้นเป็นทะเลนะ และวันนี้เราจะมา unbox แกะกล่องรีวิว cute rabbit ว้าว ก่อนหน้านี้เราได้สีชมพูมาแล้วนะ เรามาตามล่าหาสีขาวเนี่ยเพราะว่าที่กล่องมันมีสีชมพูและสีขาว มาดูกันเลยดีกว่า เราจะได้สีขาวไหม ก่อนดูเราดูกระต่ายสีชมพูกันดีกว่า ว้าว rabbit กระต่าย
Rabbit.
โอ้ น่ารักสุดๆไปเลย อยากได้สีขาวแล้ว มาลุ้นกันเลย พร้อมหรือยัง 1 2 3 ว้าว ได้สีขาวจริงๆด้วย โอ้โห ดีใจสุดๆไปเลย ไว้สีขาว พิงค์สีชมพู
Okay.
และบิดกระต่าย มาเปิดพร้อมกันเลย โอ้ น่ารักสุดๆไปเลย เดินบนหญ้าบ้าง โอ้ บนหญ้าก็เดินได้นะเนี่ย มาดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า monkey ลิง monkey ลิง
Monkey.
มาเล่นกับกระต่ายไง horse ม้า
Okay.
ม้าเดินเป๋ horse ม้า elephant ช้าง
Elephant.
zebra ม้าลาย
Zebra.
โอ้ ตรงนั้นเรามีกอริลลาด้วย กอริลลา เจ้าลิงกอริลลานั่นเอง โอ้ ทำหน้าดุมาเชียว
King Kong.
โอ้ กอริลลาสีเขียว อันนี้พ่นสีเอาเองนะจ๊ะ green สีเขียว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราไง bye bye ค่ะวัว มอมอ